ที่ Future Skill แพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์สำหรับคนที่อยากมี skill เทพๆไว้ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น เท่านั้นยังไม่พอนะครับ Future Skill เนี่ยเขาเพิ่งเปิดคอร์สเรียนแบบใหม่ครับ คอร์สแรกคือ Super Class ซึ่งนำผู้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ มาเล่าวิธีการประสบความสำเร็จทั้งในด้านการทำงานและชีวิต ตามมาด้วย The Vision คอร์สที่นำเอาผู้บริหารหรือผู้ประกอบการ มาสอนการจัดการปัญหา และสุดท้ายก็คือ Growth Academy เป็นคอร์ส Exclusive ที่เป็นการ co กันระหว่าง Future Skill และ Bitkub ซึ่งจะพาคุณไปเจาะลึกเส้นทางสู่การเป็นยูนิคอร์นพร้อมเทคนิคหรือเคล็ดลับในการสร้างสตาร์ทอัพขึ้นมาจากศูนย์ ใครที่สนใจเนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์แต่ละหลักสูตรได้ที่ใต้คลิปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอ เพื่อรับส่วนลด 100 บาทสำหรับคอร์สเรียนเดี่ยวคอร์สใดก็ได้ หรือถ้าท่านเป็นคนที่มีไฟมากๆ เรียนทีละคอร์สมันยังไม่จุใจ เขาก็ยังมีแพ็กเกจบุฟเฟ่แบบรายปีในราคาสุดคุ้ม แถมส่วนลดจาก Fan Faction ให้อีก 50% เลยทีเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับอะไรที่มันแบ๊วๆน่ารักน่ารักนะครับกับหนังครอบครัวที่ฉายใน Netflix ครับ นั่นก็คือเรื่อง chupa หรือในชื่อภาษาไทยก็คือ chupa เพื่อนฉัน แค่ชื่อก็น่ารักแล้วใช่ไหมครับ setting ของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณปี 1996 เนื้อเรื่องเริ่มต้นขึ้นเมื่ออเล็กซ์เด็กชายอายุ 13 ปีจากแคนซัสซิตี้ต้องกลับไปเยี่ยมคุณปู่ที่เม็กซิโกเป็นครั้งแรก ก่อนจะได้พบกับเพื่อนรักสัตว์โลกในตำนานนั่นก็คือตัว chupacabra monster ในตำนานลาตินอเมริกา ที่โด่งดังพอๆกับตัวบิ๊กฟุตหรือซาสควอชของอเมริกา ว่ากันว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดตัวเท่าหมีตัวเล็กๆ มีผิวหนังเหมือนกับกิ้งก่า ตัวหลังมีขนหรือหนามแหลมเรียงเป็นแผงเหมือนกับเม่น ดวงตาสีแดงก่ำและปากยื่นยาวที่มีฟันคมๆอยู่เต็ม ดูรวมๆแล้วน่าเกลียดน่ากลัวจิ๊กกระดือยน่าดูเลยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับน้อง chupa ที่เราได้เห็นในหนังแบบสุดๆ เห็นตอนแรกนี่แอนนี่ถึงกะ ฮะ นี่เหรอ chupacabra เพราะน้องนี่หน้าตาอย่างแบ๊วครับ ไม่เหมือนกับโซนิกตกถังสารพิษอย่างที่ในตำนานดั้งเดิมเขาบรรยายไว้นะครับ แต่ที่มันต้องน่ารักเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้แหละ เมื่อได้ฟังผู้กำกับอย่างคุณโฮนัสฮัวรอน ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาอยากให้หนังเรื่องนี้เนี่ยออกมาเป็นหนังแนวครอบครัวเน้นธีมเด็กน้อยที่มีปัญหาชีวิต แต่ชีวิตก็ดีขึ้นได้ครับ พอมิตรภาพกับสิ่งมีชีวิตพิเศษ เหมือนกับเอเลี่ยนจากเรื่อง E.T. นั่นแหละครับ ด้วยความที่ผู้กำกับเนี่ยเขาเป็นแฟนตัวยงของเรื่องนี้ด้วย chupa กับครอบครัวของมันเนี่ยก็เลยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหน้าตาเหมือนกับหมาขนฟูตัวใหญ่ที่มีปีกเหมือนกับกริฟฟิน เรียกได้ว่าเป็น chupacabra ที่หน้าตาดีและนิสัยดีที่สุดในทุกสื่อที่เคยมีมาเลยแหละครับ ถึงน้องกับครอบครัวจะฆาตกรรมแพะเพื่อดูดเลือดกินเป็นอาหารก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ไม่เชื่อถามไอ้โกรกูได้เลยครับ และด้วยความที่เขาอยากจะเน้นความเป็นหนังมิตรภาพและความรักในครอบครัวเนี่ย เจ้าตัว chupa ก็เลยแทบจะไม่มีข้อมูล background อะไรให้เห็นในหนังเลยครับ แบบมาโชว์ความแบ๊วเป็นช่วงๆเฉยๆ จะว่าไปก็น่าเสียดายสุดๆไปเลยครับ นึกว่าจะได้เห็นรายละเอียดการตีความ monster คลาสสิกตัวนี้ใหม่ หลังจากที่ไม่ได้เห็นมันใน pop culture มาพักใหญ่ๆ และนึกไปนึกมาเนี่ย แอดก็คิดว่าใครที่หลงเข้าไปดูเรื่องนี้นะครับ แต่ไม่เคยรู้จัก chupacabra ก็น่าจะรู้สึกสนใจตำนานดั้งเดิมของเจ้าสัตว์ตัวนี้ขึ้นมาบ้าง เปิดแฟ้มมอนสเตอร์ episode นี้เนี่ย เราจึงจะมาเล่าต้นกำเนิดของตำนาน chupacabra สัตว์ประหลาดที่แวดล้อมไปด้วยปริศนามากมาย บางก็ว่ามันเป็นสัตว์กลายพันธุ์ที่เกิดจากรังสี บางก็ว่ามันเป็นสัตว์ทดลองที่หลุดมาจากห้องวิจัย เป็นสัตว์ต่างดาว หรือแม้กระทั่งเป็นปีศาจที่หลุดมาจากมิติอื่น แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมันเป็นภาพสะท้อนของมนุษย์ที่พยายามดีลกับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ด้วยความสงสัยใคร่รู้และจินตนาการ Intro มา ตำนานขอใส่ฟันหนูเลยนะครับ ของปีศาจดูดเลือดแพะพวกนี้เนี่ยเอาจริงๆก็เพิ่งมีมาไม่นานนี้เองครับ ในเปอร์โตริโกเมื่อช่วงปี 1970 มีสัตว์ถูกฆ่าตายเป็นเบื่อ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม ที่เลือดไหลหมดตัวจนตาย ทำให้บางคนคิดกันแบบทีเล่นทีจริงว่าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมีสิ่งมีชีวิตประเภทแวมไพร์พันธุ์ใหม่ กำลังออกอาละวาดอยู่ก็ได้ มันกลายเป็นที่รู้จักในชื่อแวมไพร์แห่งโมกาซึ่งโมกาเนี่ยเป็นชื่อเมืองที่เริ่มมีคนพบสัตว์ตายนะครับ แต่แล้วในที่สุดการโจมตีเนี่ยก็หยุดลงอย่างลึกลับ พอๆกับตอนที่มันเริ่มต้นขึ้น แต่กว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะโด่งดังกลายเป็นที่รู้จักจริงๆ ก็ช่วงปี 1994 ถึง 1995 นี่แหละครับ ในเมืองเล็กๆ อย่างคาโนวานัสในเปอร์โตริโก มีรายงานเข้ามาว่ามีฝูงปศุสัตว์ของชาวบ้านตายไปเป็น 10 ตัว ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่หมูกระต่ายแมวหมาหรือแม้กระทั่งแพะ สภาพศพคือเลือดแห้งจนหมดตัวครับ โดยบริเวณคอของพวกมันเนี่ยมีรูขนาดเล็กอยู่ 2 รู จึงสันนิษฐานกันว่าพวกสัตว์ถูกบางสิ่งดูดเอาเลือดไปจนหมด หลังๆมาเนี่ยสัตว์ที่ล้มหายตายจากไปมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ก็คือแพะครับ ชาวบ้านก็เลยเรียกเจ้าสัตว์ประหลาดที่เป็นตัวต้นเหตุว่าเอล chupacabras มาจากคำภาษาสเปน2คำครับ ก็คือ chupa ซึ่งแปลว่าดูด และก็ cabra ซึ่งแปลว่าแพะ รวมกันก็คือตัวดูดแพะ ตัวดูดเลือดแพะละกัน ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวสัตว์ล้มตายด้วยสาเหตุเดียวกันอยู่เนืองๆมีบางคนเคลมว่าได้เห็น monster ตัวนี้ด้วยตาตัวเอง ในขณะที่บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงโหยหวนของมันในยามค่ำคืน ไอคนที่อ้างว่าเห็นเนี่ยก็บอกว่าเจ้า chupacabra เนี่ยมีความสูงประมาณ 3 ฟุต มีปีกงอกออกมาเหมือนกับค้างคาว หลังค่อม มีดวงตาสีแดงโตประมาณไข่ไก่ ลำตัวปกคลุมด้วยเกล็ดหรือไม่ก็ขนที่เป็นหนามแหลม แล้วก็ตรงใต้แขนเนี่ยมีพังผืดอยู่ครับ ว่ากันว่ามันยืนสองขาและกระโดดโดยใช้ขาหลังเหมือนกับจิงโจ้ ส่วนขาหน้าทั้งสองข้างเนี่ยมีขนาดเล็กจิ๋ว ทั้งตัวมีกลิ่นฉุนๆอบอวลไปทั่ว การตายของสัตว์เนี่ยทำให้ชาวบ้านหวาดผวากันมากครับ ถึงกับจ้างยามมาดูแลความปลอดภัยของสัตว์และก็ของตัวเองด้วย นอกจากนี้พวกเขายังตามไปดูแลเด็กๆ ระหว่างทางไปโรงเรียน คือไม่กล้าให้เด็กไปเองครับ กลัวโดนสอย และก็แทบไม่กล้าออกจากบ้านไปท่องเที่ยวเลย ซึ่งบังเอิญในช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศเปอร์โตริโกเนี่ยกำลังต้องอาศัยรายได้จากการท่องเที่ยวในการฟื้นตัวครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวไปมากกว่านี้เนี่ยรัฐบาลจึงตัดสินใจสยบความหวาดกลัวของประชาชน ด้วยการเชิญนักชีววิทยาที่มีชื่อเสียงมาให้คำอธิบายที่มันดูเป็นวิทยาศาสตร์ เพราะถึงจะมีคนอ้างว่าพบเห็นเจ้า chupacabra มากมาย แต่ก็ไม่มีใครเคยจับหรือฆ่ามันได้สักคนเลยครับ คือไอ้คนเคลมว่าทำได้มี แต่มันไม่มีหลักฐาน นักชีววิทยาจึงตั้งทฤษฎีว่าภัยแล้งเนี่ยอาจจะทำให้ฝูงค้างคาวต้องหาแหล่งอาหารใหม่ๆ มันก็เลยเริ่มมาเล่นงานสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน หรือไม่สัตว์ที่ตายเนี่ยก็อาจจะเป็นฝีมือของฝูงหมาป่าก็ได้ ส่วนอีกความเป็นไปได้ก็คือ อาจจะมีฝูงลิงหลุดออกมาจากห้องทดลอง เพราะในตอนนั้นเนี่ยมีประชากรลิงจำนวนหนึ่งครับถูกนำมาใช้ในการทดลองเกี่ยวกับเลือดในประเทศ เนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่สนใจของสาธารณชน พวกสื่อทั้งในและนอกประเทศเนี่ยก็เลยมาทำข่าวกันอย่างล้นหลาม จนเริ่มมีรายงานการพบเห็นตัว chupacabra และการตายอย่างเป็นปริศนาของปศุสัตว์ ในพื้นที่ทางเหนือ และก็ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆครับจนถึงเม็กซิโก และก็ทางใต้ของสหรัฐ ในช่วงต้นถึงกลางปี 2000 ที่น่าสนใจก็คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยหน้าตาของ chupacabra ตามคำบอกเล่าของคนท้องถิ่นก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ จากเอเลี่ยนตาแดงมีหนามแหลมบนหลังและยืนสองขา กลายเป็นหน้าตาเหมือนหมาตัวใหญ่ที่ไม่มีขน ยกเว้นตรงหลัง แล้วก็หันมาเดินสี่เท้า ลำตัวมีสีเทาอมฟ้า ตาปูดโปน และมีเขี้ยวขนาดใหญ่งอกออกมาสองซี่ เคสที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยเป็นปริศนาเท่ากับที่ลาตินอเมริกาครับ ในปี 2010 ได้มีการตรวจสอบ DNA ของซากสัตว์ที่อ้างว่าเป็น chupacabra แล้วเขาก็พบว่าจริงๆ แล้วเนี่ยพวกมันคือหมาคายโยตี้ หมาป่า หรือแม้แต่แรคคูน ที่เป็นโรคเรื้อนขั้นรุนแรงครับ คุณแบร์รี่ โอคอนเนอร์ นักกีฏวิทยาจากมหาวิทยาลัยมิชิแกน เขาได้ศึกษาปรสิตประเภทตัวไรนะครับที่ชื่อว่า Sarcoptes scabiei ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหิดในมนุษย์ หรือว่าโรคเรื้อนในหมาแมว ปกติถ้าปรสิตชนิดนี้เนี่ยปล่อยของเสียหรือว่าวางไข่ใต้ผิวหนังของเรานะครับ คนเราเนี่ยก็จะแค่รู้สึกคันๆแบบน่ารำคาญก็แบบเป็นหิดนะครับ เนื่องจากมนุษย์เรามีวิวัฒนาการมาจนถึงจุดที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสามารถต่อต้านเชื้อจากไรพวกนี้ได้ แต่สำหรับสัตว์จำพวกสุนัขเนี่ยถ้าโดนเชื้อเข้าไปคือเป็นโรคเรื้อนหนักเลยครับ บางครั้งถึงขั้นขนร่วงเกือบหมด หลอดเลือดตีบตัน แล้วก็ร่างกายอ่อนแอลงจนไม่สามารถออกล่าเหยื่อตามปกติได้ พวกมันก็เลยหันไปล่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านแทนครับ เพราะว่าล่าง่ายกว่า ส่วนเรื่องที่ว่ามันดูดเลือดเนี่ยเขาสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นเพียงความเชื่อครับ แล้วก็เรื่องที่ใส่สีตีไข่กันไปจนเกินจริง คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาน่าจะได้เห็นรอยฟันที่คอของเหยื่อครับ เนื่องจากปกติสัตว์กินเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกัดคอเหยื่อเพื่อปลิดชีพอยู่แล้ว แต่เนื่องจากโรคเรื้อนเนี่ยอาจจะทำให้พวกมันอ่อนแรงจนไม่สามารถฆ่าเหยื่อได้ในทันทีครับ เหยื่อจึงหนีไปตายเองเพราะช็อกและเลือดออกภายในก่อนที่จะทันได้โดนกิน เมื่อเหยื่อตายเนี่ยเลือดก็จะจับตัวเป็นก้อนอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไหลไปกองกันอยู่ที่ด้านล่างของลำตัว ส่วนเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลเนี่ยก็จะไหลไปเรื่อยๆครับจนหมดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทำให้ศพดูเหมือนจะถูกดูดเลือดไปจนหมด ยังไงก็ตามเนี่ยต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นแค่ทฤษฎีเกี่ยวกับเคสในอเมริกาครับ อาจจะไม่สามารถเอามาใช้อธิบายเรื่องราวและตำนานของ chupacabra ในแถบลาตินอเมริกา หรือว่าในแถบอื่นๆของโลกได้เชื่อไหมครับไอ้ตัวนี้นี่เป็นตำนานลามไปถึงอินเดียเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังเคสบางเคสในเปอร์โตริโกเนี่ยพีคยิ่งกว่าหมาขี้เรื้อนในอเมริกาครับ ว่ากันว่าคำบรรยายรูปร่างหน้าตาแบบคลาสสิกของ chupacabra ที่เป็นเอเลี่ยนตาแดงยืนสองขาเนี่ยมาจากคำบอกเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าได้เห็นตัวมัน ชื่อของเธอคือแมดเดลีน โทเลนติโน ในหนังสือปี 2011 ชื่อ Tracking the Chupacabra นักเขียนชื่อเบนจามิน แรดฟอร์ดได้ใช้เวลา 5 ปีในการศึกษาความจริงเบื้องหลังตำนานของ chupacabra เขาไปสัมภาษณ์คุณแมดเดลีนครับ ซึ่งเผยว่าจริงๆแล้วคำบรรยายรูปร่างหน้าตาของ chupa ที่เธอบอกเนี่ย มีพื้นฐานมาจากเอเลี่ยนชื่อซิลครับ ในหนังสยองขวัญเรื่องสปีชีที่ออกฉายในเปอร์โตริโกเมื่อปี 1995 ซึ่งคุณแมดเดลีนเนี่ยก็ได้ไปดูหนังเรื่องนี้ก่อนจะมารายงานเจ้าหน้าที่ครับว่าพบเห็นสัตว์ประหลาด และที่พีคยิ่งไปกว่านั้นก็คือดูจากการสัมภาษณ์แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังสปีชีเนี่ย เป็นเรื่องจริงครับที่กำลังเกิดขึ้นในเปอร์โตริโกและเกี่ยวข้องกับอาละวาดของ chupacabra คือเจ๊แกเข้าใจอย่างนั้นไปได้ยังไงเนี่ยก็สุดจะคาดเดานะครับ แต่ถ้าคุณลองเปรียบเทียบคำบรรยายของเธอกับหน้าตาของซิลก็จะพบว่ามันแอบคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะ พอจับโป๊ะเรื่องนี้ได้เนี่ยคุณเบนจามินแรดฟอร์ดเขาก็เลยสรุปว่าที่เคลมกันว่า chupacabra เป็นสัตว์ที่มีตัวตนจริงเนี่ย มันเริ่มจะไม่น่าเชื่อถือแล้วล่ะก็ขนาดคนที่อ้างว่าเห็นเป็นคนแรกแม่งยัง เอาเรื่องมาจากหนังเนี่ย ถึงจะดูเป็นเรื่องเหลวไหลที่ไร้หลักฐาน แต่ตำนานของตัวดูดเลือดแพะชนิดนี้ก็ดึงดูดจินตนาการของผู้คนมากมาย ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจและความหวาดกลัว และสื่อต่างๆเนี่ยก็เอามันไปใช้ในผลงานกันเยอะเลยครับ อย่างในซีรีส์ไซไฟ The X-Files ตอน El Mundo Gira ที่ตัวเอกไปสืบคดีเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเชื่อกันว่าเป็น chupacabra ที่ทิ้งศพเหยื่อไว้ในสภาพผิดธรรมชาติ หรือในการ์ตูน Scooby-Doo and the Monster of Mexico ซึ่งมี chupacabra เป็นสัตว์ประหลาดประจำเรื่องครับ แต่ไอตัวนี้เนี่ยดันมาจากตำนานแอสเท็ก แถมยังหน้าตาไม่เหมือน chupacabra สักกะตีดเลยนะ แต่ดันไปเหมือนบิ๊กฟุตตัวสีน้ำตาลม่วงแทน ในช่วงหลังๆเนี่ยเจ้า chupa ยังได้ไปโผล่ใน comic ของมาเวลอย่างเดดพูลในแอนิเมชันกินทามะ ในเกมไดอาโบลภาคหนึ่งที่มีบอสชื่อเอล chupacabras ถ้าใหม่หน่อยก็เป็นเกม Red Dead Redemption DLC Undead Nightmare หรือที่ใหม่กว่านั้นก็คือในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ ใน Fantastic Beasts: The Crimes of Grindelwald ที่มี chupacabra เป็นสัตว์วิเศษที่กรินเดลวัลเลี้ยงไว้ตอนอยู่ในคุก ไอตัวนี้แหละครับ หน้าตาเหมือนกิ้งก่า ตอนแรกเนี่ยแอนนิกนึกว่ามันเป็นจิ้งจกตุ๊กแกอะไรสักอย่างซะอีก แต่นั้นก็สอดคล้องกับคำบรรยายดั้งเดิมของแถบลาตินอเมริกานะครับ ที่เหมือนจะ fake กันนะ โดยมันเป็นสัตว์รูปร่างหน้าตาคล้ายกับกิ้งก่าที่มีหนามแหลมบนหลัง และมีเขี้ยวเอาไว้ดูดเลือดเหยื่อ กรินเดลวัลเนี่ยเลี้ยงมันไว้เป็นสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็ใช้มันช่วยแหกคุก ก่อนที่จะเขี่ยมันทิ้งเพราะหมดประโยชน์ซะแล้ว ไม่ว่าจะเคยมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเจ้า chupacabra เนี่ยมีอิทธิพลมหาศาลต่อวัฒนธรรม และความเชื่อของผู้คนมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศเปอร์โตริโกที่เป็นต้นกำเนิดตำนาน โอ้โห ในช่วงข่าวที่มันกำลังพีคๆนะครับ ภาพของมันนี่สามารถพบได้ทุกที่เลยครับไล่ตั้งแต่บนเสื้อยืด บนหมวก พวงกุญแจ ภาพวาดบนกำแพง ในขบวนพาเหรด และก็ในงานวันฮาโลวีน หนุ่มสาวชาวลาตินมากมายพากันมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านผู้มีอำนาจ เหมือนกับที่พวกเขามองรอยสักและก็การเจาะจมูก และสำหรับคนจำนวนมาก เจ้า chupacabra ก็ได้กลายเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเปอร์โตริโก ในฐานะตัวแทนของความมุ่งมั่นของมนุษย์ที่จะยืนหยัดท่ามกลางความทุกข์ยาก และนั่นก็คือเรื่องราวตำนานดั้งเดิมของเจ้า chupacabra ก่อนจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของ Fan Faction Studio นะครับ และถ้าใครอยากจะสนับสนุนทางทีมงานเนี่ยก็สามารถไปกด Support ได้ที่ Patreon หรือกด Super Thanks ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ สำหรับวันนี้แอนนิกต้องขอไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ